สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนนะคะ ตอนนี้กะรออาจารย์นะคะอั่นพ่อใหญ่พ่อเอิญเอิญพ่อใหญ่เนาะพ่อกับติดปากเอิญพ่อใหญ่เลิศพ่อใหญ่เลิศพ่อใหญ่สมุนไพรอาจารย์สมุนไพรน่ะนะ
นี่มาแล้วครับผมพ่อใหญ่
ตอนนี้ก็รออาจารย์นะคะเพิ่นกลับไปให้ไปหน้า
นี่มาออกที่นะเนี่ย
มาหอดแล้วพี่น้องตอนนี้คุณยายกำลังสิเฮ็ดขันบักเบงบ่ยายนี่
จ้ะ
เขาเอิ้นว่าขันหมากเบง
อ่าเก๊กรอเก๊กรอยังไงครับคุณตาคุณ
ขันหมากเบ
เออ
อาจารย์
งขันห้า
พ่อใหญ่
ขันหา
ไม่ใช่ขันแปดในวัดก็ขัน
เก๊กหล่อซี
พ่อใหญ่สวัสดีจ้า
แปด
มาแต่หน้าบอก
อาจารย์มาถึงแล้วนะคะ
มาแต่ทุ่งนา
จากทุ่งนา
เอาโควิดมาหรือเปล่า
อืม
จะคุย มีแต่โควิดไม่มีโควิด อืม
อยู่นาเฮาบ่มีดอกโควิดบ้านเฮาไหมมีก็สร้างเพิ่นเฮาบ่มี
อืม อันเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวจะให้คุณยายเว้าอ่า ถึงแพรวพราวในความคิดคุณยายนี่ว่า
อ๋อ
แพรวพราวนี่บ่เป็นคนเสียงดี เสียงขี้ร้ายขี้ร้าย
<laughs>
แต่ว่าเป็นหยังคือคือเดี๋ยวมาอยู่จุดนี้ได้ ยายยายคิดว่า
ก็อยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจแม่นบ่
จ้า
เอาเว้าดูบัดนี้ สาธยายไปดู
ก็อยู่ที่ใจของแพรวพราวล่ะยายก็
คนขยัน
ยายก็เบิดความคิดว่าโอ้ยงึดเด้คันแพรวพราวที่เป็นหมอลำไปได้อันนักร้องไปได้นี่งึดคักแล้ว
เขาแหง
เสียงบ่ดีเนาะ
เขาแหงขยันไว้คน
เออ
เสียงบ่ดี
อะ
คนอยู่บ้านว่าเอาคันเจ้าสอนเด็กน้อยสองตัวนี่เขาก็จะเงือบไปซั่นเขาว่า
บ่
อ่า
แต่พวกโตมาน้อย
สอนเด็กน้อยหมู่นี้ได้เลยโอ้ยงึดพ่อใหญ่คักเขาก็ว่าเนาะ
อืม ตอนนั้นเรียนอยู่ม
ก็ทั้งนี้ทั้งนี้ก็คิด
มสอง
มหนึ่งมสอง
ว่า ทั้งนี้ก็คิดว่าคันเด็กน้อยสองตัวนี่บ่ได้กูเซาสอนคนว่าซั่น
อ่า
ว่าซั่นรู้จักอยู่บ่คนนี่
เออ แม่นโพด
เคยได้ยินบ่
จ้ะ นี่ได้ยายบอกให้ฟังนี่ดิ
แม่น ก็แม่นความคือยายว่านี่ล่ะก็งึดนั่นแหล้วเนาะ
อืม
ว่าเป็นไปได้โอ้ย
เออ
คุ้มควงคันได้ยินลำขึ้นเขาก็ว่าเอ้ยงึดพ่อใหญ่อยู่เด้อเขาสิสอนได้นี่ งึดคักอยู่เขาว่า
ก็คือมัน
อือ
นี่ล่ะคือคือว่าใจใจมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่แพรวเชื่อก็คือว่า คือแม่เทพเลาสิเป็นคนที่
แม่น
อ่า พาลูกเฮ็ด หนึ่งล่ะคือครูบาอาจารย์จั่งซี้นะพี่น้อง อันยายยายยายเทพนี่เลาสิ ใกล้สิฮอดปีใหม่ใกล้สิฮอดสงกรานต์นี่เพิ่นสิบอกประจำ เพิ่นว่า เตรียมอันโตไปสรงน้ำพ่อใหญ่เด้อ เพิ่นว่า
แม่นแม่น
ปีใหม่เอาหยังไปต้อนพ่อใหญ่อันเตรียมสิซื้อหยังไปให้ฝากพ่อใหญ่ปีใหม่ของขวัญจั่งซี้นะคือสมัยแต่กี้น่ะเราเป็นเด็กน้อยซึ่งเราก็ เราก็บ่รู้ดอกว่าเราต้องเฮ็ด จั่งซี้นะแม่นอยู่พ่อแม่เราเคยเฮ็ดเราก็เฮ็ดอยู่ปกติแต่ว่าอ่า คำว่าอาจารย์สอนรำนี่คือว่าแม่นอยู่วันครูวันหยังนี่เราก็รู้อยู่แต่ว่า
อืม
คือจั่งแม่เลาสิเป็นคนบอกเป็นคนแต่งว่าง่ายง่ายคือแม่เทพนี่เลาสิเป็นคนแต่งให้ลูกเบิดซุอย่างว่าอ่าปีใหม่ต้องเฮ็ดจั่งซี้เด้อสงกรานต์ต้องเฮ็ดจั่งซี้เด้อ
เอา อันนั้นเด้
วันสำคัญต้องเฮ็ดจั่งซี้เด้อจั่งซี้นะ
อันนั้นเฮ็ดจังไดจังได้มาอยู่พี่เฮ็ดจังไดจังได้เป็นหมอลำซั่น
เออ
บ่มาสาธยาย
เออ บัดทีนี้ก็คือว่าแม่แม่น่ะมาคือว่าปีนี้เนาะแม่เลาก็บ่อยู่แล้วแต่ว่าเราก็มาเฮ็ดคือเก่าเฮ็ดเฮ็ดคือทุกปีที่แม่เคยพาเฮ็ดแล้วก็อ่าแพรวก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะเจริญก้าวหน้าไปได้ก็เพราะว่าครูบาอาจารย์นะคะที่บ่ถิ้มบ่ปะอิหยังก็ยายแต่กี้แต่กี้บ่ทันดังเดะเนาะมามาสรงน้ำยายซุปียายให้พร
หือ บ่ แม่น
เพิ่นให้ซุปีซุปียายว่าจั่งใดเกาะแต่กี้
ยายก็ว่าให้โด่งดังเด้อมาสรงน้ำยายแล้ว ให้เจ้าไปไกลๆไหลไปคือน้ำนี่เด้อยายว่า ให้
อืม
เสียงนะบ่
แพรวพราว
เสียงหรือว่าคน
ให้ คนนี่ล่ะให้โด่งให้ดัง ให้เงินคำไหลมาคือน้ำคือในนี่ ออกมาต่อไป
อืม
ภายภาคหน้าบ่ให้ตกให้ต่ำให้บ่ให้ขาดให้เขินบ่ให้หมกเขินหาดบ่ให้ขาดเขินวัง
อืม
ยายว่ายายให้พร
ยายยายให้พรซุปีแต่กี้คือว่าเราก็บ่ได้มีชื่อเสียงเนาะเราก็มาจั่งซี้ยายเลาก็ให้พรคือซุปีซุปีมายามใดเพิ่นก็ให้พรอั่นลูกศิษย์ลูกหาพ่อใหญ่ก็หลายคนอยู่เดะ
อืม จ้า แพรวอืมแพรวพราว
หลาย บัดทีนี้
ยายว่าขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมาเด้อแพรวพราวยายว่า
โอ้ยมันกลายร้อย
เกินหาดบ่ให้ขาดเกินวังแล้ว
เออ กายร้อยติยายเลาก็ว่าโอ๊ยว่าซั้นอั่นกูก็เห็นเลาก็ว่าบ่กี่คนจั่งซี้นะที่ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์เราบ่เอ่ยเนาะก็หลายคนอยู่แต่ว่าคนที่อั่นไปมาหาสู่อาจารย์พ่อใหญ่มาหายายจั่งซี้ก็มีบ่กี่คนจั่งซี้เลาก็สิให้พรเลาก็สิย้องนะแต่กี้เจ้าของก็เป็นเด็กน้อยก็มาก็ฟังเพิ่นเราก็
อืม ก็บ่จักหยังพร้อมพุ่นล่ะ
เราก็บ่จักหยังเราก็รับเอาที่เพิ่นเว้าจั่งซี้เราก็ดีใจที่เพิ่นให้พรเราจั่งซี้นะเราบ่คิดว่าเออมื้อหนึ่งเราจะมาฮอดจุดนี้ได้จั่งซี้นะพี่น้องก็เพราะฉะนั้นก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเราอย่าลืมครูบาอาจารย์บิดามารดาครูบาอาจารย์จั่งซี้นะก็ต้องขอบคุณแม่เทพนั่นล่ะพี่น้องเออยกใส่หัว
อืม
เว้ามาแล้วสิไห้คิดฮอดเลา
อื
อั่น <laughs> เลาก็
ม
แต่มันอยู่แล้วก็มานำเนาะ
เลาก็มา
โอ้ยแล้วมาสิว่างจักเที่ยเนาะ
มามานะมานำประจำ
<laughs> คันเว้าถึงเลาก็
เราพาให้เด้อ
<laughs> บ่ก็แบบว่า
อืม
ก็ได้ดีญ้อนเลานั่นล่ะ
อืมแนวคุ้มอีหลีคันหม้อนี่ก็
ญ้อนอีแม่ญ้อนครูบาอาจารย์
ดัง
คัน
บ่ปา
คือหยัง
เลาบ่พาเฮ็ดก็เราก็บ่รู้ดอกเราเป็นเด็กน้อยเพิ่นก็ว่ามาอั่นแม่สิพาไปหาพ่อใหญ่ไปสรงน้ำจั่งซี้น่ะบัดซุมื้อนี้ก็เลยเฮ็ดมาจักเราบ่รู้ดอกว่ามันสิดีหรือบ่ดีเราก็บ่รู้เราเป็นเด็กน้อย
ลูก มันเป็นจั่งซี้ล่ะบุญ
แต่ว่าพอเราเฮ็ดมาประจำประจำเราก็
บุญคุณบุญคุณมาบ่เห็นดอกลูก
มันก็ดีอีหลีพี่น้อง บ่สมพอสิได้ก็ได้บ่สมพอสิมีก็มีเสียง
เออนั่นล่ะ มันเป็นบุญคุณ
เสียงขี้ร้ายคือยายว่าน่ะเสียงคือหมานี่เสียง
โอ้ย
เสียงไหลไหล
ยายก็บ่ได้เปรียบเพิ่นพูด
อีหลีมันมันบ่เป็นตาดังคือยายว่านั่นล่ะว่าโอ๊ยพ่อใหญ่เลิศเจ้าคันปั้นเด็กน้อยสองคนดังข้อยก็งึดอีหลีคันบ่พอสิได้ก็ได้บ่พอสิมีก็มีบ่พอสิดังก็ดังญ้อนครูบาอาจารย์เราบ่ลบหลู่จั่งซี้นะพี่น้อง
อืม เออ แม่น เงือดคักแล้วจังว่าแบบว่าว่าได้ยินว่าโอ้ยงานหลังเข้าหลังเข้าเอา ก็จะมาโพดไหลมาเงินไหลกองทองไหลมาอีหลีตัวนี่ซั่นดอก
โอ้ยยายเทพแล้วใจสู้คือหยังนี่เด้
โอ้ยทำเราคักคือหยังนี่ตัวนี่ละบุญบุญเพิ่นมาบ่เห็นคือบาปเด้ บาปนี่สิเห็นกะทันตานั่งคุยกันอยู่นี่เตะกันปั๊วบาปเลย นี่บุญมาบ่ให้เฮารู้จักนี่แหละคือตัวบุญบุญแท้แน่นอน โอ้ยเป็นบุญเป็นศีลนะลูกเอ้ยคุณพาเพิ่นรักษาไปไสมาเพิ่นก็ปกป้อง อันความบาปมันจังไปไว้ความบุญมันมาช้าแต่ว่าเห็นโดนเห็นตลอดชีวิต ที่ว่า
ก็ นั่นแหละพี่น้องแล้วก็มาฝากแบบว่าอ่าน้องๆ คนใดที่แบบว่าอยาก มีความฝันอยากไปในทางนี้ก็ อย่าลืมหนึ่งล่ะความมานะอดทนความใจใจมักแล้วก็พยายามตั้งใจเอาแนวใดที่เรา แนวใดที่เราคิดว่าเออใจเรามักเราก็สู้เอาแล้วก็บ่บ่แม่นว่าผู้ใดสิเก่งมาแต่เกิด
โอ้แล้ว
ขนาดแพรวพราวนี่ว่าเสียงบ่ดีเออทุกมื้อนี้ก็บ่ได้ว่าดีดอกพี่น้องแต่ว่าก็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 ถือว่าพอไปได้จั่งซี้นะก็พอไปได้
ดีเดี๋ยวนี้ดีแล้ว ถือว่าดีแล้ว
ผู้ดีกว่าเราก็มีนะยายแบบว่าผู้เสียงดีกว่าเราก็มีหลายจั่งซี้นะบัดทีนี้ ก็ฝากไว้ มันขึ้นอยู่กับใจเราแล้วก็อย่าลืมบิดามารดาครูบาอาจารย์นะคะอย่าถิ้มอย่าปะอย่าอันนี้เพิ่นคือว่าอย่าลบหลู่จั่งซี้นะมันเป็นความเชื่อซึ่งเราก็เห็นแล้วจั่งซี้นะว่าเป็นจั่งใดเนาะ ก็บ่มีหยังหลายคลิปนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรออั่น
อืม
พ่อใหญ่ก่อนเดี๋ยวเราสิมาสรงน้ำพ่อใหญ่กัน
อังอื่นตัวนี้
อันนี้
โอ้ยอังอื่นพ่อใหญ่ซื้อแม่พ่อใหญ่เฮ็ดให้
ชื่ออะไรแนะนำตัวก่อนชื่ออะไร
ไม่เป็นครับ
ชื่อเบส เบสนี่คือแม่เทพเราสิประจำเด้ถ้าเรามานี่เราสิเอาเงินมาแหน่เอาเงินมาให้น้องแม่เทพเราสิให้ประจำเลยอันนี้ไปซื้อเนื้อย่างเห็นบ่
อืม
คัดตัว
ไม่เทียบกับเกิดเลย
ครับ
อืม
ตัวเนาะ
เจอกัชดานะ
หืม
กัชดานะ
อิหยังก่อน
กัชดานะ
เออเออเออเอาโลดแล้ว
อืมอืมอืม
เออเอาโลด
อืม
บ่จักคนนะ
มักผู้สาวเป็นหรอบ่
อืม
ฮะ
อืม
มักผู้ใดล่ะบัดนี้ มักสาวใด มักเป็นหรอบ่
ครับผมครับ
สาวอ่ำ
อืม
โอ้ยมักสาวอ่ำฮะ
คือว่า
จือก็สิมาให้อยู่ตัวจักก่อนจักใด
ว่า ว่าสิอั่น ขอรถแก่ของห้างส่งของห้างบ่มี
มันก็สิได้พวกบนตัวคันถืออีหลี
บ่มีแนวบ่มีแนวเฮ็
สิบเจ็ดล้าน
เออได้ยินวาง
ดบัดนี้
เห็นคนเบาอยู่
สั่น ได้ยินเขาเจ้า
อืม
อยู่อั่นอยู่บ้านเราก็
ว่า
มันก็ว่าข่าวตัวกันถึงเนาะ
มีคนบอก
เอาใกล้ก็สิเอิ้นไปสู่ขวัญเหรอตัวใหญ่
มื้อนี้ว่า
บ่ซื้อจักเทื่อเลข
เพราะว่าสิทักมื้อนี้ก็ได้เพราะเงินสิบเอ็ด สิบเจ็ดล้านไปใช้เบิดบ่ว่าสิว่า
มันมีก็สิไข่ตัว
โอ้ย
เอานั้น
ขอพร
เออก็ขอให้ลูกเต้าอยู่ดีมีแฮงสักวัน เฮ็ดหยังก็ดีเบิดคันอยู่ดีมีแฮงบ่เจ็บบ่ป่วยบ่ไข้บ่ไอบ่จาม อืมเอาชีวิตเอาเอ่อร่างกายไปก่อนหมู่นั้นจั่งเฮ็ดทีหลัง
จ้ะ
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ สถานการณ์มันเป็นจั่งซี้ก็จั่งซี้ล่ะ เอาไปผูกแขนมาก่อนเฒ่าเอ้ย
อ่า สมมุติหมองทุกวันเอาอยู่ดีมีแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนหมื่นหมื่นปีเอาครูบาอาจารย์
โอ้ย
ก็แข็งแรงครับ
โอ้ให้พรปากให้พรลูกจ้า
อ๋อ
สุขภาพแข็งแรงเด้อ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้เต้าไปจั่งซี้โดนโดนเด้อพ่อเด้
อืม
อ
ลาวก็เว้าเป็นคือกัน
ไอ้เมื่อนั้น เอาหนึ่งมาใส่ฟังสิ
มานั่งลงนี่ซะก่อนส่งให้ก็จะน้ำ
อุ้ยลูก
เอานะ
หลัง
อ่าได้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงเด้อยายเด้อ
เออให้กวดนี้ดีกวดไว้ ดีเป็นใต้ถึงมาสู่สู่ขอฝนอยู่
ปีใหม่เด้อพอปีใหม่
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
อยู่ใน
ครับแข็งแรงครับ
สาธุสาธุ
ให้ดีให้ดีกวดไว้พุทธรักษาธรรมรักษา
โอ้ เงินกลับไปหาเลยเออให้ดีให้ดีให้ดีดีปลอดภัยดีปลอดภัยดีปลอดภัย ของใหม่มาแถมกิน เออเกิดนี้เกิดนี้เกิดนี้ดีปลอดภัยดีปลอดภัยของมา
เอ้ย
อืม
แถม เออ
ตามไปจังซั่นล่ะวะ
เป็น